สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวแสงที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ช่อง Who Am I ช่องที่จะนำพาทุกคนกลับมาจดจำได้ว่าเราที่แท้จริงเป็นใคร และมาทำอะไรที่โลกใบนี้ เพื่อที่จะมีชีวิตที่เหลืออยู่จากนี้อย่างรู้ตื่นเบิกบาน อี พี นี้ อี พี ที่สิบเอ็ด แล้ว เราจะมาทำความเข้าใจการทำงานของตัวตนทั้งสองของเรากันว่าเวลาที่เกิดอะไรขึ้น ตัวตนที่สูงกว่ากับตัวตนอัตตา หรือตัวตนอีโก้ของเราอะทำงานแบบไหน ก็อย่างที่รู้กันดี แล้วก็พูดเสมอใน อี พี ก่อนๆ ว่าเรานั้นมีทั้งสองตัวตนในร่างกายนี้ ก็คือตัวตนในเกมที่เรียกว่าตัวตนอัตตา ซึ่งเป็นตัวตนที่ทำงานผ่านระบบความคิด อารมณ์ ความรู้สึก จิตสำนึก แล้วก็สมอง ผ่านกายภาพ หรือกายสังขารของเรานะคะ และอีกตัวตนหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวเราที่แท้จริง ที่อยู่ลึกลงไปในเรา ก็คือตัวตนที่สูงกว่า หรือตัวตนศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นจิตวิญญาณที่ไม่เคยเกิด แล้วก็ไม่เคยตาย เขาเป็นตัวรู้ เป็นภูมิปัญญา เป็นทั้งหมดของเรา แต่เราอะไม่เคยเปิดใช้งานหรือว่าเชื่อมต่อกับเขา เพราะที่ผ่านมาเราใช้ความคิดหรือว่าจิตสำนึกทำงานมาตลอด แต่จากนี้เราจะกลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่า ที่เป็นแก่นแท้ของเรา เป็นภูมิปัญญาขั้นสูง เป็นปัญญาญาณของจักรวาล เพื่อให้ตัวตนเนี้ยนำทางแล้วก็ดูแลเราในระหว่างการเดินทางของจิตวิญญาณเราที่มาเรียนรู้ประสบการณ์ในโลกมนุษย์มายาสามมิตินี้นะคะ ชีวิตของเราจะสุขสงบแล้วก็ปลอดภัยจากความเจ็บปวดทุกข์ทรมานของโลก ที่เรากำลังถูกครอบงำอยู่ เราจะตระหนักรู้และเราจะใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ เป็นชีวิตที่ไม่ถูกมายาบงการ ไม่เป็นเหยื่อหรือว่าผู้ถูกกระทำอีกต่อไป แต่เราจะเปิดใช้งานแสงสว่างแล้วก็ความรักเพื่อส่องสะท้อนให้ตัวเอง แล้วก็ผู้อื่นได้สัมผัสกับแสงแห่งรักของเรา เป็นการสั่นสะเทือนคลื่นความถี่สูง แล้วก็พลังงานบวกให้กับโลกใบนี้ พูดมาซะยาว ประเด็นคืออะไร มันก็คือ เมื่อเราจดจำได้และรู้ว่าตัวเองเป็นใคร หน้าที่เราก็มีเพียงการเลือกแล้วก็การเปลี่ยน มันคือการกลับมาทำงานกับภายในกับตัวตนที่สูงกว่า จากที่เราเคยให้ตัวตนในเกม ใช้ชีวิตไปตามที่โลกภายนอกกำหนด ตามที่สิ่งแวดล้อมภายนอกเข้ามากระทบ แต่จากนี้เราจะใช้ความตระหนักรู้ ใช้ความเป็นสติแล้วก็ปัญญาญาณของพระเจ้าในตัวเรา เลือกแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนสถานการณ์ข้างนอก จะเปลี่ยนได้อย่างไร ก็เปลี่ยนจากมุมมองภายในนี่แหละค่ะ เปลี่ยนจากผู้เล่น ผู้แสดง มาเป็นผู้ดู ผู้สังเกตการณ์ อะไรที่มันกำลังเกิดขึ้นภายนอกไม่สำคัญ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ตระหนักรู้ว่าขณะนี้เกิดอะไรขึ้นกับกายกับใจของเรา และเราจะบริหารจัดการกับสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นยังไง ไม่ใช่การต่อต้าน ไม่ใช่การกดข่มหรือว่าหนี แต่มันคือการยอมรับ แล้วก็ทำความเข้าใจ โดยไม่ตัดสินด้วยนะ เพราะว่าในมุมมองของมิติที่สูงกว่า ไม่มีขั้วบวกขั้วลบ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ ล้วนงดงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ มีแต่มุมมองของมนุษย์ในโลกทวิที่เรียกว่าดี เลว ถูก ผิด เมื่อเราเห็นว่าอะไรเกิดขึ้น เห็นสภาวะของจิตที่กำลังเข้าไปทำงานกับปรากฏการณ์ต่างๆภายนอก คีย์หรือว่าแก่นอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงที่การมีสติรู้สึกตัว ณ ปัจจุบันขณะนี้แหละ ว่าเราจะเลือกตอบสนองแบบไหน เลือกแบบเดิมที่เคยทำมา ดีมาดีไป ร้ายมาร้ายกลับ ตอบสนองด้วยพลังงานระดับเดียวกับปัญหาหรือว่าสิ่งที่เข้ามากระทบ หรือว่าเราจะเลือกยกตัวเองขึ้น มาเป็นระดับของตัวตนพระเจ้า ที่จะเลือกตอบสนองทุกอย่างด้วยความรัก ความเมตตา แล้วก็การให้อภัย จริงๆแล้วการให้อภัยนั้นมันไม่มี เพราะว่ามันไม่ได้เกิดการโกรธเคืองตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง เมื่อเลือกความรัก เกมจะเปลี่ยน เมื่อเลือกตอบสนองใหม่ บทชีวิตจะเปลี่ยน และนี่คือการเปลี่ยนโซแพลน ด้วยความรู้สึกตัวณปัจจุบันขณะ มันคือการตอบสนองใหม่ ถ้าเรายังคงใช้ตัวตนเดิมตอบสนองแบบเดิม เราก็จะเข้าสู่วงจรทำซ้ำ หรือวงจรเก่าๆที่เรียกว่าสังสารวัฏ ที่เราต้องกลับไปแก้ไขในบทที่ยังสอบตกหรือว่ายังไม่ผ่าน อย่าลืมนะคะ ยุคพลังงานใหม่ไม่ได้สอนอะไรนอกจากการเป็นความรัก การเป็นพระเจ้าในตัวเอง การเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยตัวเอง ใช้ความรักนำทาง ใช้ความรักเป็นคำตอบของทุกคำถาม ใช้ความรักไปแก้ไขทุกปัญหา รักตัวเองก่อน เมื่อรักตัวเองได้เมื่อไหร่ กลับมาเป็นตัวเองได้เมื่อไหร่ เราจะสามารถรักคนอื่นได้อย่างไม่มีเงื่อนไข อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงการตระหนักรู้ในตัวเองแบบนี้ล่ะค่ะ ชีวิตที่มีความสุข เบิกบาน มันไม่ได้ยากอะไร แค่เรากลับมาจดจำตัวเองให้ได้ว่าตัวเองเป็นใคร แล้วก็ละทิ้งอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เรา ค่อยๆลอกคราบตัวตนเก่า แล้วก็เปิดเผยศักยภาพของตัวตนใหม่ที่สูงกว่า เราจะออกจากดักแด้ที่เคยจำกัดเราอยู่ในความเชื่อ แล้วก็มุมมองเก่าๆที่คับแคบ สู่การเป็นผีเสื้อแสนสวยที่มีปีกโบยบินเป็นอิสระ อยู่ในโลกที่สวยงามใบนี้กันนะคะ วันนี้เสียงไม่มีแล้ว <laughs> ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะคะ รักพระเจ้าทุกองค์นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย